สวัสดีครับพี่น้องบ้านเฮาสุผู้สุคนครับ หนุ่มกอล์ฟ พาแซ่บ ผมกำลังทอดปลา เฮ็ดปลาราดพริก
ปลาทอดราดพริก เออ มันถึงนะ
ปลาราดพริกนะ ผักคะน้าหมู ผักคะน้าหมูสิ
ปลามันเอาไว้ดูมันก็เป็นจั่งซั้น
กินแล้ว กินแล้ว
เลยกินเลย อันนี้สิบ่ต้ม นี่ ใส่โคนมันเลย
หืม
ใส่โคนมันเลย
ไม่รู้จะผ่า
ฮะ ใส่ตะผ่า นั่นล่ะ
แค่มันหยาบมันก็ละยาย
ต้องต้มจ้ะ ต้องต้มเด้
เจ้าหมกหยังเจ้าคือบอกมัน
เอาแต่จะมากินเนี่ยต้องเฮ็ดใส่จางขาง
สามหมก
มีสองหมกหนึ่งเด้ หมกหนึ่งเอาไว้แต่กินยามมื้อเช้าแหม หมกหนึ่งใส่
แล้วไป แล้วไป
หมกหนึ่งไว้แต่กินยามมื้อเช้า ก็เฮ็ดเพื่อว่ายามมื้อเช้านะ ก็หมกสองหมก มีสองหมก
ประมาณสามหมก
สอง ก็เฮ็ดสองหมก
สองหมกก็มากิน มากิน อยู่ที่ก็หลายอยู่
ต้องเฮ็ดแล้วก็ต้องเข้าไปนะ ฝนตกเช้าก็เลยเข้าไป
ตั้งเนี่ยปลาตัวใหญ่กว่ามันปลาตัวใหญ่
เนาะ ก็มันทอดกรอบ
มันทอดแข็ง ทอดกรอบ
เดี๋ยวนี้
ถ้ามันแช่เย็นก็ไปย่างมัน มันก็ทอดแข็งนี่แหละ แต่ย่างมันก็
ปลาทอดแข็ง
แช่เย็น
มันแข็งคัก
แรกๆ มันก็เซา มันกัดไปมันก็เซาแข็ง
แตกมือ
แตกขึ้น
ส้มผักก็อยู่นี่ล่ะ ส้มผักก็มี
บ่ทันมีปลาป่นอยู่ หาปลามาป่น
ส้มผัก
ใส่เบ็ดอยู่ฮะ
นี่เขาก็ตำแจ่วกินไปซั่นล่ะ ตำแจ่ว หมูตำหมูก็ปิ้งกิน ก็ตำแจ่ว ส้มผักก็แซ่บ แต่ว่ามีส้มผักไว้ก็แซ่บกิน กับแจ่วกับปูไปซั่นล่ะ ขี้เกียจแม่นมาหลายแท้ พู้นน่ะ ขี้เกียจ เฮ็ดจั่งใดน้อ มันคือเข้าไปอยู่ในได้
เพราะว่ามีแนวติดอิหยังมาล่ะ
มันคือเข้าอยู่ในอันห้องได้
มีแนวหยังติดมัน ไปได้หมดนั่นล่ะ
มีแหละเนาะ แต่ว่ามันนั่นเหม็น
เหม็นนักอันนั้นมันตาย
ผู้ใดสิไปนั่งถ่าอยู่นะ ผู้ใดสิไปนั่งถ่าอยู่นะ ผู้ใดสิไปนั่งถ่าอยู่นั่นแหละ เลยก็โอ้ย สร้างบ่อน โอ้ สร้างบ่ตกซ้ำเนาะ เพิ่นว่า ผู้ใดก็ได้
ฮ้องแม่นเบิ่งซั่น โอ้ย ยุงตัวนี้มา
ยุงมันตัวนี้
ตัวใหญ่ตัวว่า
ผู้ใดก็ว่า
กำบ่ติ
โอ้ย คันไข้มันชมซ้ำอีกเนาะ แม่นง คันว่า คือกัน คือสิดี
คือว่าทั้งถ้ำบ่แห้ง ทั้งบ่คือ
คือว่ามันเป็นอยู่ดอก มัน คันมันซ้ำอีก ซ้ำมื้อคืนนี่ก็สิไคอยู่ พ่อใหญ่ไหมว่า
เพราะว่าทั้งบ่คือพอดีลายเนาะ โอ้
มันแข็ง ทอดแข็ง ทอดกรอบ
ทอดกรอบครับ แน่นอนเลย เอา
กินเลย กินเลย เอาละ โอ้ มื้อนี้ยุงคืออาละวาด
ครับ
พุ้นน่ะ ตัวใหญ่ให้
แม่น ตบมันโลด
ผู้ใดสิมาหั่นมื้ออื่นก็ซุมเก่านี่ละมา สนองว่ามีผู้ใดดอก ก็ซุมเก่านี่ละ แม่กับลูกนี่ละ
ถามหาแต่ผู้ไปเป็นหมู่เถิด
แม่กับลูกนี่ละ โอ้ ติ
ยามนั้นมีแต่นอนว่ายามหมู่มันอยู่นำก็บ่ลุกนั่งจักเทื่อบ่ว่านะ
มื้อวานพยายามมันย่างตั๊ว พยายามย่างจากกันนี่ไปหาประตู
เด้อ
นั่งได้ ย่างได้คราวหนึ่งมานั่งว่าเมื่อยหลาย มันลูกเต้าเพิ่นยังแล้ว มันเป็นย่าง ย่าง มันเมื่อย ข้อยว่ามันสิเป็นแนวอื่นเด้ พลิกนำเด้อ ข้อยว่า
โอ้ย ลุกย่างได้ก็ย่างตั๊ว นอนหลายก็ดากเปียก้นเปียจ้ะ
พลิก อันพลิกมาทางนี้บ่เป็นหยัง เพราะทางนี้บ่เป็นหยัง แล้วนอนแต่ข้างเดียว เหลียวแต่เบิ่งคนนะ บ่ต้องเบิ่งคนดอก ให้คนเบิ่งลี้หน้าคนแหน่ ให้คนเบิ่งหลัง
นอนทับแต่ข้างขวาข้างซ้ายบ่พลิกหยัง มันก็บ่ไหวเด้อ
นั่นล่ะ บอกคราวหนึ่งเฮ็ดไปหรอก คราวหนึ่งเฮ็ดไป
สิไปเบิ่งคนอีหยัง
บัดนี้คราวหนึ่งตั้งพอมันจะพอ 5 นาทีกลับมาอีก โอ้ย คือกัน
บางคนจนมาฮอดอายุปูนนี้แล้ว สิไปเบิ่งหยังกะด้อกะเดี้ย
ย้านมันทับแผล บ่มีผู้บอกเด้ มีแต่ข้อยก็ได้บอกเลยว่าจั่งซี้
หาเป็นบาดพ้นเป็นแผล
มันบ่ตายง่าย ย้านมันทรมาน เป็นแผลนี่มันทรมาน เออ
บาดเป็นแผลผู้ดูแล ดูแลยาก
เจ้าแฮ่งทรมานกว่าเก่าเด้บัด เดี๋ยวนี้ลาวคิดอย่างเดียวว่า บอก ข้อยกับพะโยงก็บอกแล้วอย่าไปคิด ว่า เพราะว่ามันยากนำลูก
ยาก ยากก็อยู่ไป
ยากนำลูกจั่งใด เลี้ยงเขามาแล้ว ก็เลยว่า
ได้อยู่ได้กินไปทุกคาบก็แล้ว บ่ต้องคิดหยัง ว่าหั่นบอกลาวไป
บอกแล้ว พระพยงบอกทุกอย่างแล้ว
ลูกเต้าก็ดูแลดีทุกคน
แล้วก็ได้คิด
ให้อยู่ให้กิน
แล้วก็นี่คือเก่า ฟังบ่ได้ยิน ฟังหนหวย เอ้า กูเฒ่าแล้ว ซั่นเนาะ
ลาวคือจั่งคนบ่อายุบ่หลายเนี่ย
เว้าหยังก็บ่ได้ยิน จั่งพากันเว้าอีหยัง ได้ยินแต่ปากมับๆ พุ่นละ ย่างไปทางนั้นแบบ ก็ปีนไปไสพุ่นละ ย่างออกไปทางนอก เฮือนพ่อใหญ่ตัน
สิว่าเขาเจียนไว้ เจียนไว้
ไปไส เจียนไปไสใจบุ
<laughs>